เส้นทางรถไฟสายใต้ช่วงกรุงเทพมหานครถึงหัวหินถือเป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการเดินทางของประชาชนมาอย่างยาวนาน จากอดีตที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงและมักเผชิญปัญหาความล่าช้า ปัจจุบันเส้นทางนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของระบบราง ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง และการวางแผนรองรับรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ซึ่งทำให้กรุงเทพมหานครและหัวหินเข้าใกล้กันมากกว่าที่เคยเป็นมา ปัจจุบันจุดเริ่มต้นการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ใช้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นหลัก โดยเป็นศูนย์กลางการเดินรถสายใต้ทั้งหมด รถไฟจะมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ผ่านจังหวัดสำคัญอย่างนครปฐม ราชบุรีเพชรบุรีและเข้าสู่ประจวบคีรีขันธ์ก่อนถึงสถานีหัวหินระยะทางรวมประมาณ 200 กิโลเมตร เส้นทางช่วงนี้ได้รับการพัฒนาเป็นทางรถไฟรางคู่เกือบตลอดแนวแล้ว ทำให้ขบวนรถสามารถวิ่งสวนกันได้อย่างต่อเนื่อง ลดการจอดรอหลีกทางและช่วยเพิ่มความตรงต่อเวลามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในด้านการให้บริการปัจจุบันมีขบวนรถหลายประเภทให้เลือก ตั้งแต่รถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็วไปจนถึงรถธรรมดาโดยขบวนที่ใช้รางคู่ใหม่สามารถทำความเร็วเฉลี่ยได้สูงกว่าเดิม เวลาการเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงหัวหินลดลงเหลือประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับจำนวนสถานีที่จอดขบวนด่วนพิเศษและขบวนด่วนจะใช้เวลาน้อยที่สุด เหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางรวดเร็ว ขณะที่ขบวนรถเร็วและรถธรรมดาจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการแวะตามสถานีรายทางหรือเดินทางด้วยงบประมาณที่ประหยัดกว่า ตารางเวลาเดินรถในปัจจุบันถูกจัดให้ครอบคลุมตลอดทั้งวัน ตั้งแต่ช่วงเช้าสายบ่ายไปจนถึงเย็น โดยมีขบวนออกจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินทุกวันอย่างสม่ำเสมอขบวนช่วงเช้ามักเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปถึงหัวหินก่อนเที่ยง เพื่อใช้เวลาในเมืองชายทะเลได้เต็มวัน ขบวนช่วงบ่ายและเย็นเหมาะกับผู้ที่เลิกงานแล้วต้องการเดินทางต่อในวันเดียวกัน ส่วนขากลับจากหัวหินไปกรุงเทพมหานคร ก็มีทั้งเที่ยวเช้าและเที่ยวบ่าย เพื่อรองรับทั้งนักท่องเที่ยวและคนทำงาน ภายในขบวนรถมีการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับการเดินทางยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งที่กว้างขึ้น ระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้องน้ำที่สะอาดกว่าเดิมและในบางขบวนมีปลั๊กไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงระบบจำหน่ายตั๋วแบบออนไลน์ที่ช่วยลดความยุ่งยาก ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางล่วงหน้าและเลือกที่นั่งได้สะดวกยิ่งขึ้น สำหรับสถานีหัวหินเองได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตัวอาคารใหม่ถูกออกแบบให้ผสมผสานเอกลักษณ์ดั้งเดิมของสถานีหัวหินกับความทันสมัย มีพื้นที่รองรับผู้โดยสารมากขึ้น การจัดการทางเดินและชานชาลาเป็นระเบียบ และเชื่อมต่อกับระบบขนส่งในเมืองได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวรถแท็กซี่ หรือบริการรถสาธารณะอื่นๆทำให้การเดินทางจากสถานีไปยังแหล่งท่องเที่ยว โรงแรมและชายหาดเป็นไปอย่างสะดวก ในด้านการพัฒนาในอนาคตเส้นทางกรุงเทพมหานครถึงหัวหินถูกบรรจุอยู่ในแผนระบบรถไฟความเร็วสูงสายใต้ ซึ่งจะเป็นการยกระดับการเดินทางอีกขั้น โดยแนวคิดหลักคือการสร้างทางรถไฟใหม่แยกจากรางเดิม รองรับความเร็วระดับสูงซึ่งจะทำให้ระยะเวลาการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ถึงหัวหินลดลงเหลือประมาณ 1 ชั่วโมงหรือใกล้เคียง เป้าหมายสำคัญของโครงการนี้คือการเชื่อมต่อเมืองท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้เข้ากับกรุงเทพมหานคร อย่างรวดเร็วและกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวเส้นทาง ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้นั้น อยู่ในขั้นตอนการศึกษาและปรับแบบรายละเอียด รวมถึงการพิจารณารูปแบบการลงทุนให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ภาครัฐให้ความสำคัญกับการควบคุมต้นทุน ความคุ้มค่าในระยะยาวและผลกระทบต่อชุมชน โดยมีแนวโน้มว่าจะใช้รูปแบบการพัฒนาเป็นระยะ เริ่มจากช่วงกรุงเทพมหานครถึงหัวหินก่อนแล้ว จึงขยายลงสู่ภาคใต้ตอนล่างในอนาคต แม้รถไฟความเร็วสูงจะยังไม่เปิดให้บริการในเร็ววันนี้ แต่การพัฒนารางคู่และระบบเดินรถที่มีอยู่ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพการเดินทางแล้วอย่างชัดเจน เส้นทางกรุงเทพมหานครถึงหัวหินจึงไม่ใช่เพียงเส้นทางท่องเที่ยวสุดสัปดาห์เท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นเลือดหลักของการเดินทาง การขนส่งและการพัฒนาเมืองตลอดแนวชายฝั่งตะวันตกของอ่าวไทย ในภาพรวมรถไฟสายใต้ช่วงกรุงเทพมหานครถึงหัวหินกำลังเปลี่ยนผ่านจากระบบดั้งเดิมสู่ระบบรางสมัยใหม่ ผู้โดยสารได้รับประโยชน์ทั้งในแง่ของเวลา ความสะดวกและความปลอดภัย ขณะที่อนาคตของรถไฟความเร็วสูงจะเข้ามาเสริมศักยภาพให้เส้นทางนี้กลายเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักที่สำคัญที่สุดของประเทศ เชื่อมเมืองหลวงกับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกได้อย่างรวดเร็ว มั่นคงและยั่งยืน หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าคุณดูมาจนถึงตอนจบฝากกดไลค์ให้คลิปนี้กดติดตามช่องและแชร์ต่อได้เลย หากมีคำถามหรือความคิดเห็นสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ คุณคิดอย่างไรกับเส้นทางนี้เห็นด้วย หรือมีมุมมองที่แตกต่าง ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์สนใจเนื้อหาแบบนี้กดติดตามและแชร์ให้คนอื่นได้ดูคอมเมนต์ของคุณช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องมากครับ ช่องนี้ทำขึ้นสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องรถไฟและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หากคุณเป็นหนึ่งในนั้นฝากกดติดตามและร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ครับ